MEGA KIDS WORLD Let's go
กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
ค่ะ เราอยู่ที่เมกาบางนานะจ๊ะ เรามาทำไมจ๊ะ
มาตดจ้ะ
เรามาลุยกิจกรรมมันมีฐานวันเด็กอยู่ที่เมกาบางนานะจ๊ะ
มามาอุ้มหนู
โอเค เดี๋ยวเราจะไปกันแล้ว พร้อมลุยป๊าป๊าไป ลุย
ไป
คนหนึ่ง
ดูชุดพี่เอกกัน
อ่ะ จะไปได้หรือยังแล้วไปเล่นอะไรของเขา
เจ็บไหม
โอเค เดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปต่อ อ่ะ ตอนนี้กำลังเติมพลัง กินเลยคะ ถ้วยขนมอะไร ขนมถ้วยใช่ไหม กินเป็นเหรอเรา กินเป็นเหรอ
ที่เอาขาขาว
กินขาวๆกะทิเขาเรียกกะทิ แล้วข้างล่างใครจะกิน ใคร บอก ใครกิน
กล้อง
โนกล้องกิน กล้องยำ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 กล้องกินแล้วกล้องกินหน่อย
ต้อง
กล้องกินหน่อย โอเคเนี่ยนะเขากินเยอะมาก
ย่า
เฮ้ย ใครกินเส้น ป้า
นี่จาก
ไม่ได้จังเหรอ
อร่อย
ไหนรสชาติเป็นยังไงอะรีวิวหน่อย รีวิว โอ้โหท่านี้เลยเหรอท่านี้เลยเหรอ
เติมพลังกับไปลุยฐานนะคะ
อ๋อ ลุยฐานตรงไหนคะ
ฐานข้างหน้าตรงลานตรงเนี้ย
ว้าวโอเคงั้นเดี๋ยวเรากินก่อน
มันมีลานยาวไปถึงหน้าท็อปเลย
รอ
ยาวเลย
โอเคงั้นเดี๋ยวเราค่อยไปลุยกัน ต้องลงทะเบียนป้าลงแล้ว
ถ้าลงแล้ว
ขอที่ไหนอ่ะ
กี่โมง
ก็ได้ทั้งวันอ่ะ
อ๋อโอเค
MEGA KIDS WORLD
เดี๋ยวแป๊บนึง
2026
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ไหนจ๊ะ
เมกาบางนา
เรามาทำไมจ๊ะ
กิจกรรม MEGA KIDS WORLD 2026
อ๋อ MEGA KIDS WORLD
จุดลงทะเบียน
ไหนไปจุดลงทะเบียนก่อนนะจ๊ะ
ครับไปสแกนรับได้เลย
จุดลงทะเบียน เดี๋ยวไปลงทะเบียนไว้แล้ว
ได้เลยจ้า
อุ้ยรับโดนัทฟรีเหรอ ตั้ง
ได้ไหมครับยิ้มมือให้พี่
ใส่ให้
ครับ
ลงทะเบียน
ก็คือไปทำด่านๆเรื่อยๆตลอดทางใช่ไหมครับ
ไปด่านไหนก่อนจ๊ะ เดี๋ยวรอดูพี่เน่เขาจะไปด่านไหนก่อน
โยนห่วงโยนห่วงก่อนโยนห่วงก่อน
โยนห่วงเหรอ ไปโยนห่วงก่อน ไปเร็ว ฐานโยนห่วงก่อนนะจ๊ะ นี่ฐานโยนห่วงนะจ๊ะ คนอื่นเขากำลังโยนอยู่ เดี๋ยวเรารอถ่ายตอนเน่โยนห่วงนะจ๊ะ ป้ามีของอีเกียนะคะ มากเลยนะคะ ฐานโยนห่วงจ้า เน่เขา มาต่อคิวแล้วจ้าเน่เน่
เอ๊ะ
เน่เน่นี่กี่ห่วงลูกได้กี่ห่วงคะ
อ้าววาง
ห้าห่วงโอเค เน่มาแล้วพี่เน่จะโยนแล้วนะจ๊ะทุกคน เฮ้ยเกือบถึงแล้วอย่าไปอีกข้างหน้าเฮ้ย อย่าไปอีกลูก เฮ้ยเกือบถึงแล้วพี่เน่นิดเดียวนิดเดียว เฮ้ย เย้ โอเคหนูเอาบัตรหน่อยลูกไอติมขอบคุณค่ะ ให้ป้าไว้ก่อนให้ป้าไว้ก่อน ไปต่อนะจ๊ะ ฐานอะไรนี่
โยนลูกบอล
โยนลูกบอลไปกันต่อ พี่เน่ไปแล้ว ฐานโยนลูกบอลนะจ๊ะ
อ๋อโอเคโยนลูกบอล
พี่เน่โยนฐานให้โยนให้เข้าลูกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบเข้า
เอาไหมเอาไหม
พี่เน่โยนอีกโยนอีก
อีกนิด
โยนอีกเอาอันในนี้นะลูกเอาข้างล่างอะลูก พี่เน่ เอาในนี้ก็ได้ โอเค โอเค โยนเข้าไหม เฮ้ยกลับมาหาป้าให้ป้าโยนดูสิป้าโยนดูสิ
ลงนะ
ป้าโยนดูสิ เฮ้ย
ไม่มีแล้ว
ไป ไปเก็บมาใจที่บอกโยนเหลืองโยนเหลือง โยนเหลืองดูสิลูก เฮ้ยเข้าไหมเอ้ย
ข้อมือบังข้อมือ ไปลูกต่อ
ว้าวขอบคุณค่ะไปกันต่อเย้
ไปทางนู้น
เอาไปต่อถังเข้าไป อัน ไปดูสิ ไปดูสิมันเป็นฐานอะไร ว้าว ฐานอะไรนะ จะเวลาเล่น1 นาทีเด็กๆต้องช่วยกันพยายามฟันฝ่าอุปสรรคนะจ๊ะ นี่ไง
เอาเลยลูกเอาเลยลูก กันนะครับ
เล่นยังไงคะ
เดี๋ยวช่วยกันหยิบกล่องด้านในนะครับหยิบ
โอเค พี่เน่ไปหยิบกล่อง พี่เน่ไปหยิบกล่องเลยลูกไปหากล่องข้างในเร็วพี่เน่ดูซิมันมีกล่องอะไรบ้างไปดูลูก เอาแล้วหยิบกล่องแล้วลูกเรา เอ้ย มาเร็ว
อันนี้คือหนูทำความสะอาดป่า
อ๋อทำความสะอาดป่าอ๋อไปเก็บขยะมาใช่ไหม
เก็บขยะออกจากป่า
อ๋อเน่ๆไปช่วยเก็บขยะออกจากป่าใช่ไหม
แล้ว
โอเค
ทำความสะอาดป่าไม่มีอีกเหรอ
พอแล้วลูกพอแล้ว อ่านแล้วไปอันถัดไป ไปเร็วไปเลย
Energy Saver อันนี้จะเป็นการประหยัดพลังงาน
ประหยัดพลังงาน ไป
ถอดรองเท้ามาลูกถอดรองเท้าก่อน
เอารองเท้าให้เรียบร้อยค่ะ ไป ไม่ได้ยินเลย อะไรนะลูก ฮะ แต้มแล้ว เจ้ ไปบูธต่อไปได้เลยลูก ไปทางนู้นลูก อันนั้นไปแลกเอาเหรอ
กี่ดวงแล้ว
กี่ดวงแล้วอ่ะจัง
ครบทุกดวงยังไงข้อมือ ข้อมือหน่อยครบยัง
ไปด่านระบายสีไปขอพี่ระบายสี
ขอพี่ระบายสีมาเดี๋ยว
ไปขอพี่ระบายสีไปใบไม้มาระบาย หยิบใบไม้มาระบายนั่งนี่เลย
ได้เลยลูก
นั่งเลยระบายสีตรงนี้เลยอ่ะ
เอาไปแปะนะลูก
หนูเอาใบไม้ไหน
อันไหนก็ได้ระบายสี แล้วก็ไปแปะ
เอาใบไม้มาระบายสีนะจ๊ะ เป็นระบายสีนะจ๊ะ ระบายสีใบไม้นะจ๊ะ
ปั๊มด้านหน้าเลยนะ กับพี่เสื้อดำ
เดี๋ยวนี่ระบายสีเสร็จนี่จะไปแปะนะคะ
แชร์กันเราไม่ได้ใช้คนเดียว เจ้าสีอะไรบอกแม่ เขียวไหม
เราไม่ได้
สีอะไร
เสร็จแล้วไปเล่นทรายตรงนู้นไหม เห็นไหม ตรงนู้นนะตรงหน้าแม็กจำได้ไหม เขาหกดวงไปแลกรางวัลได้
ข้างหลังอ่ะหนูเอาไปแปะ
แปะข้างต้นไม้ตรงนู้น
ข้างบนสูงๆ
ครับเดี๋ยวเอาเกมที่เขาก่อนนะ
อ้าวนี่นะคะ ศิลปะสวยมาก แปะเลย แปะเลยค่ะแปะตรงไหนก็ได้ค่ะ แปะเลย แปะเลยแปะตรงไหนก็ได้แปะเลยค่ะ ปึ๊บถึงไหมอาหารพี่เขาจะปั๊มข้อมือให้นะจ๊ะ
นี่ไงพี่นี่ยังลุงดูสิ
ครบยังคะ มาดู
ครบแล้วไป
ไหนดูสิไหนแม่ดูข้อมือ นี่นะคะ
ภารกิจครบแล้ว
ภารกิจครบแล้วไปรับรางวัลกัน นะคะรับรางวัลนะคะจุดรับรางวัล ไหนจ๊ะ เราเลือกเองเหรอ จุดรับรางวัล
รางวัลเยอะแยะเลยทำอะไรดี6ดวง
พี่เน่กี่ดวง6ดวงได้รูบิด
ปั๊บเปิด
รางวัลเยอะแยะเลย ของรางวัลนะ นี่ของรางวัลขอลิแบนพี่ขอลิแบน
ไม่ข่าวนะ
อ่ะขาดดวง ผ่านข้างล่างนะจ๊ะ ใช่ไหม
มาหนูก็ว่าแต่อันนี้มันคืออะไรหนูว่า
อ๋อเหรอมันเป็นฐานอะไรฐานเขาวงกตไปดูดิฐานอะไรคะ
เขาวงกต
จริงหรือเปล่า
เองนะป้าช่วยไม่ได้นะ
โอเคป๊าป๊าไปมัดรองเท้าให้ลูก
เข้าไปกันเนอะ
ไปมัดรองเท้าให้ลูกก่อนเดี๋ยวสะดุด ป๊าป๊ามัดรองเท้าให้ก่อนแล้วจ้ะ เชือกรองเท้าลูกสาวหล่น เอ๊ะ มากเลยนะคะเป็นฐานเขาวงกตอยู่ตรงนี้สวยมากเลยทุกคนจะลงไปตามทางนี้นะน้องเน่ไปกับป๊าป๊าแล้ว นี่ไปเลยตามทางเลยค่ะ
เมกา
อ๋อแอปเมกาใช่ไหม ก็ยื่นได้เลย
มารีวอร์ด
เข้าได้เลยกับน้องเน่ ไปได้เลยค่ะ ป๊าดู ขอป๊าป๊าดูข้างในนะคะ ข้างในเป็นด่านๆเป็นฐานๆนะคะ เข้าไปดูข้างใน เอาแล้วนะคะพี่เน่ถอดรองเท้าเตรียมขึ้น ไปอ้าวนะจ๊ะ มารอแล้วเฮ้ยทำไมหน้าเหมือนกันเลย ตัวนี่ ไป ได้ปืนแล้ว
ปืนยิง
ยังไงปืนยิงไปเลยจะรอดผ่านแล้วจ้ะ นี่จะรอดมาแล้ว ดูนะทุกคนรอดมาแล้วลูก เฮ้ยยิง ยิงโดนไหม ไปออกมาแล้วไป นี่ ผ่านถัดไป ต้องเดินผ่านลูกโป่ง อันนี้มานี่เดินมาเลยทางแล้ว ไหนด่านถัดไปยิงหรือยังลูกยิงหรือยัง
ยิงหรือยัง
ยิงหรือยังนี่ยิงตัวนี้นะจ๊ะอ้าวสะดุดล้ม คว่ำไปแล้ว ไป ไป ด่านถัดไป
ยิงตัวเนี่ยมี จางยิงด้วยลูกจาง จางยิงเป้าด้วย
ยิงหรือยัง ยิงแล้ว ก็ตามมาแล้ว อ้าว มาแล้วพี่เน่ไอ้ตุ๊กตามมาแล้ว อ้าวทีนี้เรียบร้อยนะคะ คืนพี่นะคะคืนปืนนะจ๊ะปั๊มนะจ๊ะ เสร็จหมดทุกด่านแล้วไปเอารองเท้าลูก ไปแลกรางวัลเอารองเท้าไป เราจะไปแลกรางวัลกันนะจ๊ะไป เดี๋ยวเราไป แลกของรางวัลกันนะจ๊ะเมื่อกี้ที่เรายังแลกไม่ครบนะจ๊ะ ไปแล้วตัวเล็กเดินไวมากบ๊ายบายหน่อย ไปทางไหนคะไกด์ ให้ไกด์นำเที่ยวนะจ๊ะ ไกด์นำเที่ยวค่ะ แลกของกันนะจ๊ะ6ดวงดวงได้รูบิกหรือจิ๊กซอว์3ดวง5ดวงนะจ๊ะนี่ ทีนี้ตาน้องนี่แรกนะจ๊ะนี่ แลกอะไรเอ่ย เลือกได้หมดเลยนะจ๊ะ พี่นี่ได้6ดวง
อันนี้เลือกได้ทุกอย่างเลยครับ1ชิ้น ข้างหน้าเนี่ยครับ1ชิ้นแล้วก็อันนี้1ชิ้นหนึ่งเลือกก่อนเลย
ข้อไหน
เอาไปนั่นนะมาเดี๋ยวก่อนหนูเลือกข้างหน้า1ชิ้น
ปากกาดินสอสมุดก็ได้ลูก สมุดไหมสมุดดินสอนี่ไงมีสมุดดินสอระบายสียางลบ หนูเลือกได้1ชิ้น
ไม่ครบก็แลกได้
ไม่เอาสลามหรอกไม่เอาเอานี้
อันนี้แถมไปด้วย
โอเคขอบคุณค่ะได้ครบแล้วค่ะ
คอยมาเล่นเกมเยอะๆนะคะจะได้ของรางวัล3ชิ้นค่ะ
ฝากกดไลค์หน่อย
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามพี่น้องเน่ๆด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เน่ๆด้วยนะคะ